สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของผู้นำโลกอีกท่านหนึ่งนะครับ สีจิ้นผิง ผู้นำสูงสุดของจีน คือที่น่าสนใจมากๆก็คือภาพลักษณ์ที่ดูเงียบขรึม ไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่ แต่กลับมีอิทธิพลมหาศาลเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงวิธีการสร้างอำนาจ การใช้อำนาจของท่านเนี่ยแหละค่ะที่มันต่างออกไป คือไม่ได้เน้นพูดเยอะ ไม่ได้เน้นสร้างภาพลักษณ์หวือหวา
แต่เน้นกลยุทธ์ระยะยาว
ใช่ค่ะ แล้วก็การควบคุมระบบอย่างที่เราจะคุยกันวันนี้ละค่ะ
ครับ ประเด็นผู้นำเงียบเนี่ย ข้อมูลที่เราดูกันมาจากบทความสีจิ้นผิง ผู้นำเงียบผู้ทรงอิทธิพลก็ชี้ชัดเลยว่าท่านแทบไม่ให้สัมภาษณ์เลย แต่ทุกความเคลื่อนไหวกลับเป็นที่จับตาของทั่วโลก ความเงียบแบบนี้มันมีความหมายเชิงกลยุทธ์ยังไงบ้างครับ
อืม ความเงียบนี่จริง ๆ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ก็ได้นะคะทำให้คนอื่นคาดเดาได้ยาก สร้างความรู้สึกว่าลึกลับมีอำนาจที่มองไม่เห็น
เหมือนกับว่าไม่ต้องพูดเยอะ แต่การกระทำมันส่งเสียงดังเอง
ถูกต้องค่ะ แต่ขณะเดียวกันทุกการตัดสินใจที่ออกมามันชัดเจนมาก แล้วก็ส่งผลกระทบระดับภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกจริง ๆ ค่ะ เป็นความเงียบที่ทรงพลังมาก ๆ
แล้วถ้ามองย้อนไปที่พื้นเพชีวิตล่ะครับ จากข้อมูลคือท่านไม่ได้เติบโตมาแบบสบายๆเลย จากลูกเจ้าหน้าที่ระดับสูง กลายเป็นต้องไปใช้แรงงานในชนบทตอนปฏิวัติวัฒนธรรม
ใช่ค่ะ ประสบการณ์ตรงนั้นสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ หลายคนวิเคราะห์ว่ามันสร้างสิ่งที่เรียกว่าความอดทนระยะยาวขึ้นมา คือความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยว่าระบบมันทำงานยังไง
การต้องเอาตัวรอดจากจุดต่ำสุด
ใช่ค่ะ การไต่เต้ากลับขึ้นมา น่าจะเป็นรากฐานสำคัญของวิธีคิดเรื่องอำนาจ การวางแผนระยะยาวของท่านเลย
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับการไต่เต้าในพรรคคอมมิวนิสต์ที่ใช้เวลาหลายสิบปีมาก ค่อยๆก้าวขึ้นมาแบบไม่สร้างศัตรูเท่าไหร่ แต่เน้นสร้างระบบสนับสนุนเงียบๆเลยครับ
ว่ากันตามตรงก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ คือไม่ใช่การสร้างชื่อเสียงแบบพรวดพราด แต่เป็นการวางรากฐานอย่างมั่นคงมากๆ ค่อยๆ สร้างความไว้วางใจ สานสัมพันธ์แล้วก็วางคนของตัวเองในตำแหน่งสำคัญสำคัญ
เป็นการสร้างฐานอำนาจจากข้างในโครงสร้างจริง ๆ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่จากภาพลักษณ์ภายนอกอย่างเดียว
แล้วทีนี้พอขึ้นสู่อำนาจสูงสุด สิ่งแรก ๆ ที่ทำเลยคือพุ่งเป้าไปที่การควบคุมระบบอย่างเบ็ดเสร็จเลยใช่ไหมครับ ทั้งพรรคกองทัพโซเชียลมีเดีย เศรษฐกิจแม้กระทั่งการเขียนประวัติศาสตร์ใหม่
ดิฉันคิดว่านี่คือหัวใจสำคัญของอำนาจในแบบสีจิ้นผิงเลยนะคะ คือการกุมกลไกต่างๆ ของรัฐของสังคม ไว้ในมือให้ได้มากที่สุด
เพื่ออะไรครับ เพื่อให้แนวนโยบายมันเดินหน้าไปได้
ถูกต้องค่ะทำให้สามารถผลักดันนโยบาย ผลักดันวิสัยทัศน์ระยะยาวได้แบบราบรื่น ลดแรงต้านจากภายใน คือใช้อำนาจผ่านโครงสร้างไม่ใช่แค่ผ่านวาทศิลป์
เข้าใจเลยครับ และการกระชับอำนาจที่ชัดเจนมาก ๆ ก็คือปี 2018 ที่มีการแก้รัฐธรรมนูญ ยกเลิกข้อจำกัดวาระการดำรงตำแหน่ง
อือฮึอันนั้นเป็นสัญญาณที่ ชัดเจนที่สุดแล้วค่ะ ว่าท่านต้องการความต่อเนื่อง ความแน่นอนในการนำพาจีนไปสู่วิสัยทัศน์ระยะยาวที่วางเอาไว้
เหมือนเป็นการเดิมพันเลยว่าความแน่นอนนี้จะมาจากผู้นำคนเดียว
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือสร้างความมั่นคงผ่านตัวผู้นำเอง
ถ้าให้สรุปบทเรียนที่เราได้จากแนวทางของสีจิ้นผิง คืออะไรบ้างครับ ดูเหมือนจะเงียบ แต่ทรงพลังเหลือเกิน
บทเรียนสำคัญมาก ๆ เลย อาจจะเป็นเรื่องที่ว่าอำนาจที่แท้จริงบางทีมันไม่ได้มาจากการแสดงออกที่เปิดเผยโฉงฉางเสมอไปนะคะ
ครับ
แต่มันสามารถฝังตัวอยู่ในระบบที่ถูกสร้างถูกควบคุมไว้อย่างดี อย่างแยบยลจนบางทีเรามองไม่เห็นด้วยซ้ำ
การควบคุมกลไกนี้เองที่เป็นกุญแจ
ใช่ค่ะ การเข้าใจการควบคุมกลไกเหล่านี้ต่างหากที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญ ซึ่งแนวคิดเรื่องการควบคุมระบบนี่ก็น่าสนใจนะคะ อาจจะเอาไปปรับใช้มองเรื่องการบริหาร หรือวางกลยุทธ์ในองค์กร หรือด้านอื่น ๆ ได้เหมือนกัน
จริงด้วยครับ ทำให้ต้องกลับมาคิดเลยนะว่า หรืออำนาจที่มองไม่เห็นแบบนี้แหละ ที่มันส่งพลังยิ่งกว่าอำนาจที่เห็นกันชัดๆ แล้วในชีวิตประจำวันของเราล่ะครับ มีระบบอะไรที่มองไม่เห็น แต่กำลังกำหนดทิศทางอะไรบางอย่างอยู่บ้างหรือเปล่า
การพยายามทำความเข้าใจกลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งต่างๆ รอบตัวเราเนี่ยแหละค่ะ อาจจะเป็นทักษะที่สำคัญมากๆ ที่ช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็รับมือกับโลกที่มันซับซ้อนขึ้นทุกวันได้ดีขึ้นนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ